สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็พามาชมวิธีการกวนเม็ดขนุนนะคะ ก็ส่วนผสมก็จะมี วันนี้ก็จะมีถั่วเหลืองนะคะ ถั่วเหลือง แล้วก็เผือก กะทิน้ำตาลนะคะ มีทั้งน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ส่วนผสมก็จะค่อยๆชิมไปนะคะ ก็จะเคี่ยวจนกว่าแบบจะได้ที่นะคะ แล้วก็จะนำไปปั้นนะคะ ปั้นเสร็จแล้วก็ไปชุบด้วยไข่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีวิธีการทำนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ตอนนี้ก็เป็นการกวนก่อนนะคะ ขั้นตอนการกวนนะคะ ก็ใกล้ได้แล้วนะคะ ก็เติมน้ำตาลนะคะ ชิมแล้วยังไม่ค่อยหวานนะคะ เติมน้ำตาลทรายไปนะคะ ก็งวดแล้วนะคะ ก็จะกวนไปจนกว่าจะได้ที่นะคะ แล้วก็จะเอาเตรียมไว้ปั้น แล้วก็จะไปชุบไข่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นี่คือขั้นตอนการกวนเม็ดขนุนนะคะ เป็นไส้เผือกกับไส้ถั่วเหลือง ก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ของหมู่ 7นะคะ บ้านอดีตผู้ใหญ่มานะคะ ตอนนี้เป็นผู้ช่วยปะ ใช่ไหม ผู้ช่วยใช่ไหม ผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ ก็กิจกรรมกวนขนมนะคะ วันนี้ก็จะมีทั้ง
ใช้แรงงานอุยกูร์
ถั่วเหลือง <laughs> กวนเม็ดขนุนนะคะ
ด้วยอุยกูร์ด้วย
กับข้าวเหนียวแดง ก็ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ
เนาะ แต่คนเนี่ยเลาะดี
ก็คือกวนเม็ดขนุนนะคะ
จะเลาะหัว
ไส้ถั่วเหลืองกับเผือกนะคะ ก็ใกล้จะงวดได้ที่แล้วนะคะ ก็อันนี้ถั่วนะคะที่เคี่ยวแล้วนะคะ ถั่วเหลืองกับเผือกนะคะ ที่จะปั้นทำเม็ดขนุนนะคะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วก็เอามาผึ่งนะคะ เพื่อรอกรรมวิธีการปั้นนะคะ ก็ให้หายร้อนก่อนนะคะ ปั้นเสร็จแล้วก็จะเป็นกรรมวิธีการชุบไข่นะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็เอามาผึ่งใส่ถาดไว้นะคะ
คนที่ไอ้นั่นไป
ก็เป็นเม็ดขนุนที่เราปั้นเตรียมไว้แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ทอดนะคะ น่าจะเป็นขั้นตอนการทอดในวันพรุ่งนี้นะคะ ปั้นเตรียมไว้ก็หลายถาดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะไปชุบไข่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ยังไงถ้ามีว่างก็จะมาทำขั้นตอนการชุบไข่ทอดนะคะ
เราได้โกะแล้วโกะไอ้โมก็ไม่เคยเอา ไม่ได้ตังค์ไม่ใช่ของเรา ไอ้โมก็ไม่ว่างใครไม่ว่าง ช่วยเขา